คุณผู้ชม เรามาฝึกทำแบบโบราณครับ ผมก็เคยทำแล้วครับ ผมก็จะมาฝึกนะครับ <laughs> ลองทำดูครับว่าจะผ่านไหมครับ <laughs> ว่าผมจะใช้ได้ไหมครับ ใหม่อยู่ครับ ยังทำไม่เป็นแล้วครับ <laughs> แก่อายุปานนี้ยังทำไม่เป็นนะครับคุณผู้ชม <laughs> เราเป็นคนรุ่นใหม่ครับ สู้เด็กที่อยู่ชนบทไม่ได้นะครับ ก็ยังพอไหวอยู่ครับ <laughs> ถ้าคนทำเป็นนะครับ เขาจะออกเลยนะครับ ไอ้ที่เป็นพวก กะลาเนี่ยนะครับ แต่เราไม่ทำไม่ได้ครับ กลัวเม็ดหล่นลงไปเก็บยากครับ <laughs> ก็พอบดไปประมาณสัก 80% ครับ พอแล้วครับคุณผู้ชม ลาไปก่อนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการฝึกครับ